สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานสจ.นพดล โดยเอวาพารวยนะครับ พาเจ้าซานี่ 215 นะ มาทำงานที่หมู่บ้านหนองบัวนะครับ หมู่ 5 ตำบลโพทะเล ตำบลท้ายน้ำนะครับ อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร วันนี้มากลบสระนะครับ สระประมาณสัก 1 ไร่ สระประมาณสักไร่ ไม่น่าถึงนะครับ สักประมาณสักงานสองงานนะฮะ ไม่รู้ว่าซันนี่จะใช้เวลาสักกี่ชั่วโมงนะครับ ถึงจะกลบสระลูกนี้เสร็จ มาดูความคล่องตัวของเจ้าซันนี่นะครับ ไวนะ คอนโทรลเบา แต่เสียอยู่ มันก็มีข้อดีข้อเสียนะ เสียอยู่คือตอนนี้รถออกมายังไม่ถึง 2 ปี ก็โคนบูมพวกสลักหลวมหมดแล้วนะครับ ต้องได้เสริม ตอนนี้โคนบูมก็หลวม เรื่องประหยัดน้ำมันประหยัดแน่นอนนะครับ ประหยัดน้ำมัน ความไวดีนะครับ เครื่องดี แต่เจ้าซันนี่จะเสียอยู่อย่างก็คือ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นข้อเสียนะ มันก็เป็นดี มันเป็นคลิกส่วนตัวนะ เขาเรียกว่าเป็นคนกับบุคลิกส่วนตัว คือ บอดี้หรือฐานจะใหญ่กว่าพวกโคมัตสุ พวกเลี้ยวกงนะฮะ เลี้ยวกงนี่จะใหญ่กว่าประมาณสัก 50 เซนได้เลยนะครับ เพราะว่าเคยเทียบวัดรอยเท้ากันมาแล้ว ซานี่นี่จะใหญ่นะ แท็กใหญ่นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเวลาเจอน้ำเจอฝนเจออะไรเนี่ยจะลื่น ลื่นหน่อย มันจะเป็นที่รถหรือมันเป็นที่ความรู้สึกผมไม่รู้นะครับ คนไหนที่เคยขับ